ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะ นำโดยนางพัชรีวรรณ ศรีมาขันธ์ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมดังนี้ ที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าแถวเคารพธงชาติ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักสำคัญของชาติไทย และประชุมประจำเดือนข้าราชการ พนักงานราชการ และบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิทยวัฒน์สุรมาศ ครูชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันทุกตำบล ครั้งที่สอง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอำเภอศรีรัตนะ ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันสกล กลุ่มสามเหลี่ยมมรกตเกมครั้งที่ แปด ภายใต้คำขวัญ สปิริตมิตรภาพสามัคคี โดยสกลอำเภอศรีรัตนะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เปตองนักศึกษาหญิง ณ สนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานี ทุ่งบุรพา วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ก่อเจดีย์ข้าวเปลือก ในระหว่างวันที่ หก และ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสมทบทุนเป็นงบประมาณในการสร้างศาลหลักเมืองอำเภอศรีรัตนะ ณ สถานที่ก่อสร้างศาลหลักเมืองอำเภอศรีรัตนะ ตลาดสดเทศบาลตำบลศรีรัตนะ อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนศรีรัตนวิทยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สร้างคนดีสู่สังคม ณ หอประชุมเพชรศรีรัตน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายให้นายสมบัติพรหมภักดี ครูอาสาสมัคร และนายรณยุทธดวงใจ ครูกศนตำบล นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬา สกลอีสานเกมครั้งที่ แปด ทั้งนี้ สกลระดับอำเภอศรีรัตนะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ วิ่ง สี่คูณร้อยเมตร นักศึกษาชาย ณ สนามกีฬาราชพฤกษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ มอบหมายให้บุคลากร ร่วมออกหน่วยบริการโครงการปรองดองสมานฉันท์ อำเภอยิ้ม หมู่บ้านศีลธรรม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมพับเหรียญโปรยทาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ณ โรงเรียนบ้านพิงพวยเสียมราชพัฒนา ตำบลพิงพวย อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต ณ หอประชุมอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรตามโครงการรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง ณ ลานโคปุระ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมโครงการพลังบวร จิตอาสาพัฒนาสถานที่ราชการ วัด โรงเรียน และชุมชน อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง ณ โรงเรียนบ้านเสืองข้าว ตำบลเสืองข้าว อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมงานแถลงข่าว เทศกาลข้าวโพดหวานและของดีศรีรัตนะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายให้ข้าราชการครู ครูกศนตำบล และบุคลากร ดำเนินการจัดโครงการค่ายพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการปฏิบัติงานส่งเสริมการเรียนรู้ ณ หอประชุมเพชรศรีรัตน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะ ดำเนินการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์ สกรระดับอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ในวันจันทร์ อังคาร ศุกร์ ทุกสัปดาห์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะ เรียนดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ